ชวนคุณผู้ชมนะครับมาติดตามพาเหรดทายาทคนบันเทิงหล่อได้พ่อนะครับบอกเลยว่าใจละลายทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับแน่นอนว่ารุ่นเล็กนะฮะต้องนำทัพมาเลยฮะสองหนุ่ม Thunder and Storm นะครับก็คือสายฟ้ากับพายุนั่นเองนะฮะทายาทซึ่งเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของสายเลือดตะวันตกและตะวันออกของแม่ชมพู่และพ่อน็อตนั่นเองครับ เช่นเดียวกันนะฮะกับเด็กชายดีแลนครับลูกชายคนโตของคุณแม่ลิเดียกับคุณพ่อแมทธิวนะโอ้โหหล่อทะเลนรุ่นเล็กไปแล้วก็ยังมีเด็กชายไทก้าครับนะลูกชายมามีนิวเคลียร์กับคุณพ่อเพชรจ้านั่นเองนะครับ ส่วนน้องโรฮาครับหรือว่าน้องขนุนว่าที่โอปป้าแก้มป่องลูกชายคุณพ่ออ้วนรังสิตนะครับชาวเกาหลีก็คิ้วโอ้โหเรียกว่าโดนใจกันสุดๆเลยนะฮะ ส่วนหนุ่มหล่อเข้มรุ่นเล็กนะครับยกให้กับน้องโปรดครับนี่ลูกชายคนโตของคุณแม่เป้ยปานวาดกับคุณพ่อป๊อปนิธินั่นเองนะฮะขยับมาที่คุณพ่อเคนธีรเดชนะฮะกับคุณแม่หน่อยบุษกรตอนนี้สาวๆต่างจับจ้องน้องคุณและน้องจุนนะฮะที่พากันหล่อวันหล่อคืนจริงๆครับและเช่นเดียวกันนะกับ3หนุ่มนี่พูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะเจ้าขุนเจ้านายและเจ้าสมุทรนั่นเองครับทายาทของคุณพ่อเจเจตรินนะครับคุณแม่ปิ่นเกตมณีโอ้โหหล่อยกแพ็คจนหัวกระไดบ้านไม่เคยแห้งเลยทีเดียวครับ ส่วนน้องทิกเกอร์ครับลูกชายคุณพ่อแมวจิรศักดิ์และคุณแม่นิกกี้นิโคลนะฮะก็โอ้โหนี่หล่อจริงนะสืบสายศิลปินแล้วก็ส่วนดีมาจากคุณพ่อคุณแม่มาทั้งหมดเลยนะแถมตอนนี้เข้าวงการตามคุณพ่อคุณแม่มาเต็มตัวแล้วส่วนว่าที่คุณหมอผู้แสนหล่อคมเข้มนะครับอย่างน้องปุณนะครับลูกชายของคุณแม่นุชนุสบาและคุณพ่อบีพุทธิพงศ์นะครับแม้ว่าจะเปิดว่าหัวใจไม่โสดแล้วแต่ว่าสาวๆก็ไม่ยอมถอดใจหรอกจ้า อีกหนึ่งหนุ่มหล่อล่ำทายาทคนดังนะที่เห็นที่ไรสาวๆใจยั่วยกให้น้องเอมครับลูกชายพิธีกรคนดังดูสัญญานะที่ขึ้นแท่นหนุ่มหล่อในฝันของสาวๆนะครับพอๆกับทางด้านหนุ่มพลนวัฒน์เลยนะฮะพระเอก เรียกว่าเป็นโปรไฟล์ดีนะฮะผู้สืบเชื้อสายคุณแม่ชนุดพรนะครับอดีตนางเอกชื่อดังกับคุณพ่อพัฒธงศักดิ์นะครับซึ่งเป็นนายตำรวจใหญ่นะฮะด้วยความที่คุณทวดเป็นชาวเยอรมันนะครับก็ทำให้หนุ่มพลโหดูฮะหล่อคมสะดุดสายตาเป็นที่สุดเลยทีเดียวครับ และที่ว่ามานะฮะส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับของทายาทคนบันเทิงไทยหล่อได้พ่อครับเดี๋ยวโอกาสหน้าฮะจะมาอัปเดตกันใหม่ๆจัดเต็มเลยว่ามีใครบ้างนะครับฝั่งสาวๆนั่นเองนะฮะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ